ครับสวัสดีครับ สวัสดี พ่อค้าแม่ค้าทุกท่านแล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมา พาชมสวนโกศลนะครับ ต้นที่ท่านเห็นนี้ก็คือแผ่นดินทองนะครับ ในกระถางหกนิ้ว ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ แล้วก็มีเป็นจำนวนมากให้กับคุณลูกค้านะครับ เรามีทั้งราคาปลีกแล้วก็ราคาส่งให้กับคุณลูกค้านะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้เลย แผ่นดินทองนะครับ ต้นนี้สวยมากนะครับ ครับส่วนในโซนนี้ก็จะคือยูโรป้านะครับ ยูโรป้ากระถางแปดนิ้วนะครับ นี่ครับ ให้เดินดู เดินชมความสวยงามนะครับของยูโรป้านะครับ เรามีจำนวนให้กับ พ่อค้าแม่ค้าทุกท่านเลยนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับยูโรป้าสวยมากนะครับ จะบรรจุในกระถางแปดนิ้วนะครับยูโรป้า นะครับ สีก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับ ครับส่วน โซนนี้ก็จะเป็นของ ชื่อว่ารัศมีจันทร์นะครับ กระถางแปดนิ้วนะครับ นี่ครับ มีล้นสวนเลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สอบถามกันได้เลยนะครับ รัศมีจันทร์นะครับ สวยๆแบบนี้ครับ ส่งตรงจากสวนตรงปกทุกต้นแน่นอนครับ รับประกันเลยนะฮะ ครับ ครับส่วนนี้ก็จะเป็น สีสง่านะครับ มีชื่อว่าสีสง่า นะครับ เต็มสวนเลยครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจ ต้นไม้สีสง่านะครับ เราก็มีให้เป็นจำนวนเยอะเลยนะครับ ท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ ครับโซนนี้ก็จะเป็นแผ่นดินทอง กระถางแปดนิ้วนะครับ นะครับ ก็จะเหลืองอลามสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ลูกค้าไหนสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ เรามีให้เป็นจำนวนเยอะเลยนะครับ นี่ครับ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับสำหรับแผ่นดินทองกระถางแปดนิ้วนะครับ ลูกค้าสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้ เรามีทั้งราคาปลีกแล้วก็ราคาส่งให้กับคุณลูกค้านะครับ ครับโซนนี้ก็จะเป็นรวยทันใจนะครับ อันนี้เป็นบางส่วนนะครับ เราก็ยังมีอีกเยอะนะครับ มีทั้งกระถางแปดนิ้ว สิบเอ็ดนิ้ว แล้วก็กระถางหกนิ้วให้กับคุณลูกค้านะครับ นี่ครับรวยทันใจสีจะแจ่มมากนะครับ นี่ครับ ลูกค้าท่านไหนกำลังมองหารวยทันใจครับ ก็แนะนำส่วนนี้เลยครับ ใบไม้หลากสีครับ มีให้ท่านทุกสายพันธุ์นะครับ สองร้อยกว่าสายพันธุ์เนาะ ครับ ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเพชรมงคลนะครับ เพชรมงคลครับก็จะแดงๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับมีจำนวนมากให้กับคุณลูกค้านะครับ ให้ดูยอดนะครับ นะครับยอดของเราแข็งแรงทุกต้นนะครับเนี่ย สีก็สวย นะครับนี่ครับสีแดงแป๊ดเลยครับ มองไปรู้สึก แสบตาเลยนะครับ สีแดงจัดจ้านเลยนะครับ ครับในโซนนี้ก็จะเป็นเศรษฐีหาดใหญ่นะครับ เศรษฐีหาดใหญ่นะครับใบก็จะ สวยเป็นพิเศษนะครับเนี่ยเศรษฐีหาดใหญ่ เรามีจำนวนให้กับคุณลูกค้านะครับเนี่ยเศรษฐีหาดใหญ่เต็มโต๊ะเลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจรับเศรษฐีหาดใหญ่นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อก็ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง ครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด แปด สอง สอง เก้า เก้า สี่ แปด แปด นะครับ หรือติดต่อมาทางแชทได้เลยนะครับ เศรษฐีหาดใหญ่ครับผม ครับโซนนี้ก็จะเป็น รวยทันใจนะครับ กระถางแปดนิ้วนะครับ เรามีให้คุณลูกค้านะครับ ไปยันสุดนู่นเลยนะครับนะครับ รับประกันความสวยนะครับนี่ฮะส่งตรงจากสวนโดยตรงนะฮะ ทางสวนก็ดูแลอย่างดีนะครับนี่ฮะได้สีสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ เชิญเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ ครับโซนนี้มีชื่อว่าพันเศรษฐีนะครับ พันเศรษฐีสีสวยงามมากนะครับ นะครับกระถางแปดนิ้วนะครับทุกสายพันธุ์เรามีทั้งกระถางหกนิ้ว กระถางแปดนิ้ว แล้วก็กระถางสิบเอ็ดนิ้วให้กับคุณลูกค้านะครับรองรับให้คุณลูกค้าทุกสายพันธุ์เลยนะครับนี่ครับพันเศรษฐีนะครับผม ครับโซนนี้ก็จะเป็น มีชื่อว่าเพชรมงคลนะครับ กระถางแปดนิ้วแดงๆแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับนี่ฮะ แดงสวยมากนะครับสำหรับเพชรมงคลนะครับ เนี่ย รับรองไม่ผิดหวังแน่ๆครับ ลองเปิดใจทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ครับท้าช้างเราก็มีให้กับคุณลูกค้านะครับ มีทุกสายพันธุ์รวมไว้นะครับ อยู่ในส่วนนี้นะครับ พี่ๆแล้วก็คุณลูกค้าท่านไหนสนใจรับก็ทักแชทเข้ามาสอบถามกันได้แล้ว สนใจจะรับเป็นราคาปลีกราคาส่งเราก็มีเรทให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ นี่ครับ อันนี้จะบรรจุในกระถางแปดนิ้วนะครับสำหรับท้าช้างนะครับ ครับโซนนี้ก็จะเป็นมีชื่อว่าสายรุ้งสยามนะครับ สายรุ้งสยามจะสวยมากนะครับ เดี๋ยวยกให้ดูต้นหนึ่ง นะครับ สายรุ้งสยามครับ ในฟอร์มกระถางแปดนิ้วครับ ก็จะสวยอลังการแบบนี้เลย นี่ครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจรับสายรุ้งสยามนะครับ เราก็มีบริการ ทุกกระถางนะครับ ทั้งแปดนิ้วหกนิ้ว แล้วก็สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ครับ ส่วนนี้ก็จะมีชื่อว่า หยาดมณีนะครับ หยาดมณีก็จะสีแดงแบบนี้นะครับ น้องก็กัดสีเต็มที่แล้วนะครับ เนี่ยพร้อมที่จะ ย้ายบ้านแล้วนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากรับน้องนะครับ หยาดมณีก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ นี่ครับ สีก็จะสวยแบบนี้เลยนะฮะ หยาดมณีครับ ครับในส่วนของกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับ เราก็มีให้กับคุณลูกค้านะครับ ทุกสายพันธุ์เลยนะครับ นี่ครับ ในโซนของกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ลูกค้า ชอบไม้กระถางใหญ่ๆนะครับ จุใจก็ สิบเอ็ดนิ้วเลยครับ นี่ครับ สีจะสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะ จะ โซนนี้ก็จะเป็นกระถางสิบเอ็ดนิ้วทั้งหมดนะครับ ก็ได้ได้ไม้สวยๆแบบนี้ไปครอบครองเลยนะครับ นะครับ เช่นตัวอย่างต้นนี้นะครับ ต้นนี้มีชื่อว่าทาวาสุกีนะครับ จัดอยู่ในกระถางสิบเอ็ดนิ้ว ฟอร์มก็จะ อลังการเวอร์วังแบบนี้เลยนะครับ ครับทาวาสุกี นี่ครับ ลูกค้าอาจต้องการไซส์กระถางแบบไหนนะครับ แล้วก็มีให้ให้ทุกไซส์ทุกสายพันธุ์นะครับ ก็ ช่องทางการติดต่อก็ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด แปด สอง สอง เก้า เก้า สี่ แปด แปด นะครับ หรือโทรทักแชทเข้ามาทาง Facebook หรือ ไลน์ ได้เลยนะครับ ครับในโซนนี้ก็มีชื่อว่าท่าวาสุกีนะครับ กระถาง แปด นิ้วนะครับ ฟอร์มใหญ่จุใจแบบนี้ไปเลยนะครับเนี่ยกระถาง แปด นิ้วท่าวาสุกี ลูกค้าชื่นชอบสายพันธุ์ท่าวาสุกีก็แนะนำ ส่วนนี้เลยนะครับนี่ครับ ส่วนโซนนี้ครับมีชื่อว่าดวงฤทัยนะครับ ดวงฤทัยก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ครับตอนนี้มีชื่อว่าสุทัศนะนะครับ นี่ครับ เต็มสวนเลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ สีกัดเต็มที่แล้วนะครับเนี่ยสุทัศนะ ครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าแก้วโกเมนนะครับ แก้วโกเมนก็เป็นไม้อีกสายพันธุ์หนึ่งที่สวยมากนะครับ เนี่ย บรรจุในกระถางหกนิ้วนะครับ ครับต้นนี้มีชื่อว่าบางกอกนะครับ ขออนุญาตถ่ายแนวตั้งนะครับ เพราะว่าน้องสูงมากนะครับ บรรจุในกระถางหกนิ้วนะครับ ราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ฟรีค่าจัดส่งให้ให้เลยนะครับ นี่ครับ บางกอกสีกัดเต็มที่แล้วนะครับ ครับก็ยังมีไม้อีกหลายๆสายพันธุ์ที่ยังไม่ได้แนะนำนะครับ ไว้โอกาสหน้าก็จะมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับ ว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับ ก็ขอแนะนำเพียงบางส่วนบางสายพันธุ์นะครับที่ พอแนะนำได้นะครับ เนี่ย ก็ยังมีหลายๆสายพันธุ์นะครับ ที่ยังไม่ได้แนะนำนะครับ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ ต้นไม้ของเราก็พร้อมที่จะ หาเจ้าของแล้วนะครับ มาดูแลต่อนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากได้ต้นไม้นะครับ ไม้มงคลนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด แปด สอง สอง เก้า เก้า สี่ แปด แปด นะครับนี่ครับให้ดูรอบๆนะครับ เรามีทั้งราคาปลีกแล้วก็ราคาส่งให้กับคุณลูกค้านะครับนี่ครับลูกค้าท่านไหนสนใจอยากได้ ต้นโกสนไปจำหน่ายต่อนะครับก็ก็จะมีเลทราคาให้กับพ่อค้าแม่ค้าทุกๆท่านเลยนะครับ ก็ฝากสวนใบไม้หลากสีนะครับไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางเป็นหนึ่งตัวเลือกให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ